สวัสดีครับ จะพา เพื่อนๆมาดูสวนเกษตรผสมผสาน เลี้ยงปลานิลครับ แล้วก็ทำสวนปาล์ม ปลานิลเยอะมากครับ บ่อนี้จับขายอย่างเดียวครับ ไม่เคยซื้อเพิ่ม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวนเกษตรผสมที่บ้านสวน ที่บ้านโตโมครับ เป็นสถานที่พักผ่อน เป็นรีสอร์ท รีสอร์ทหลังน้อยๆครับ นี่ปลานิล ปลานิลไม่หมันนะครับวันนี้ ออกลูกออกหลานทุกปี เจ้าของเขาว่า จับกินเรื่อยครับ แต่ไม่หมด เป็นสวนผสมผสาน นะครับ ระบบดีครับตรงนี้ ปลาเยอะมากครับ เป็นเกษตรผสมผสานครับ ตัวใหญ่นะครับ ขนาดปลานิลธรรมชาติ เยอะมากครับ เจ้าของเขาบอกว่าไม่ได้ปล่อยเลยครับ จับกินอย่างเดียว
ตัวเองนี่เอานี่ไปให้มัน
นะครับ
มีตัวใหญ่แบบใหญ่เหมือนจระเข้เลยปลาดุก
อาหารใช่ไหมครับ
ตัวเองไปยืนให้ตรงตะกี้นี่แหละ
นี่ครับพอดี พี่เขาเอา อาหารมาให้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เขาว่ามีตัวใหญ่มากตัวเท่าเท่าคนเลยครับไอ้ดุก เยอะมาก น่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นแล้วครับ ดูทรงแล้วน่าจะหลักหมื่น นี่ครับเป็นรีสอร์ท มาพักผ่อนได้ครับ ราคาไม่แพง ที่โต๊ะโมะอำเภอสุขิรินครับ บรรยากาศดีครับที่นี่ หมดแล้วครับแป๊บเดียวเอง ปลานิล มีปลานิล มีปลาดุกครับ เยอะมาก นี่ครับ ป้าเจ้าของสวนกำลังตักปลา สวิงหักเลยครับ ปลานิลทั้งนั้นเลย
ว้ายนู่นหักแล้วทำยังไงนี่
ถ้าเอาแห
อาหารไม่พอ ไปแล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
มันกลัวแล้ว
มันกลัวแล้วครับ ตักได้ทีเดียวเอง
ผมละมาในกทีเดียว
สวนเกษตรผสมผสานครับ ของแม่แกเลี้ยงหลายอย่างครับ นี่บ่อปลาแรดครับ ตัวใหญ่มากครับ บ่อนี้ ส่วนนี่บ่อปลานิลครับ แม่แกบอกว่าเลี้ยงปล่อยอย่างเดียวไม่เคยซื้อเข้า ปลาเยอะมาก ระบบน้ำดีครับสระนี้ เป็นสวนเกษตรผสมผสานครับ มีปาล์มมีมะพร้าว มีกล้วย มีปลา มีโกโก้ด้วยครับ
อาหารมีแต่แกไม่เปิด
เจ้าของสวนครับ
ตอนนี้ไม่มาอีกแล้ว อันนี้ถ้าอยากจับมาให้มันกินอะไรกี่ครั้ง ยกยกโยนี่ตรงนี้จับปลาแรด
ต้องล่อมันเข้าก่อน
ใช่ ถ้าบางบางวันจะจับไม่ได้สักตัวเลย บางวันก็มันเข้า
แต่รู้ว่ามันอยู่ในนี่แหละ เยอะอยู่ แต่จับมันไม่ได้
จ้ะ <laughs> เป็นร้อยร้อยตัวตัวละสี่กิโลห้ากิโล
แม่ปล่อยไว้เยอะไหมครับที่แรก
อ๋อลูกชายก็ซื้อ
อ๋อ
ประมาณห้าสิบตัว
ข้างบนนู้นก็ใช่ไหมครับ
ใช่ ตรงนู้นก็บ่อบ่อใหญ่
อ๋อ นู้นเลี้ยงเลี้ยงปลาอะไรข้างบน
ปลานิล
ปลานิล
ปลานิลแบบแปลงเพศอ่ะ
ปลานิลหมัน
ค่ะ บ่อนี้ก็
นี่ นี่ก็ปลานิลหมันใช่ไหมครับนี่
อุ้ยดูมันมานี่มันมีอาหารให้มันเนาะ
<laughs> เยอะมาก
ไม่ใช่จับเมื่อกี้เสียดายนะมันหักถ้าไม่หักก็ได้อยู่เต็มเลย เมื่อกี้มันจับไปทีเดียวเองขนาดนี้ บอกพับให้แม่ด้วยปลามันไปพาหมด
แล้ว ให้ให้อาหารกี่ครั้งครับวันหนึ่งหนึ่งครั้ง
อ๋อตอนใกล้จะเที่ยงเดี๋ยวแกมาเอง
อ๋อ ครั้งเดียว
จ้ะ ให้รายตั้งไม่ได้เพราะว่าแพง <laughs> อาหารแพง
อ๋อใช่ครับ อยู่กันสองคน
ไม่รู้ ไม่รู้ไปจับหน้าบ้านได้ไหม ตัวมันตื่น
เดี๋ยวผมหว่านให้ก็ได้ถ้าแม่จะเอาเพิ่มอ่ะ
อันนู้นก็บ่อนู่น อันนั้นนะบ่อปลากระโลกนู่น
เดี๋ยวแหหว่าน ไหนครับฝั่งนู้น
นู่นนู่นที่มีที่มีกระโจมอ่ะ
อ๋อครับ ไม่เคยเข้ามาสักทีผมก็เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกโอ้ลึก
อันนั้น อ๋อเหรอ
ครับ
ลูกไม่เคยมาเนาะเห็นเดินไปผ่านตรงนี้จุดไหนอ่ะ เดินผ่านบ่อยๆ
ผมอยู่แต่โซนหน้านะครับเข้ามาไม่ถึงนี่ เข้ามาก็อยู่แต่ข้างหน้า
ไอ้นั่นน่ะอีกบ่อหนึ่งบ่อยาวบ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อสี่บ่อห้าบ่อหก
อันนี้ในร่องปาล์มนี่ก็มีปลาทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
เจ็ดแปดบ่อเก้าทั้งหมดมันสิบบ่อ
โอ้มีแต่บ่อปลามีปลาทุกบ่อเลยใช่ไหม
จ้ะ สิบบ่อทั้งหน้าด้วยทั้งหน้าด้วย มันอยู่ได้กับน้ำมาจากคลองนู้นเขื่อนพระราชินี
ข้างบนใช่ไหมครับ
หลักหลักสิริกิติ์ เลยปลาสงวนน้ำนี่มานะ
ดีอย่างที่นี่น้ำประปาเรา <laughs> เราไม่เสีย ประปาฟรี
จานจ้ะ
นี่ถ้าไม่ได้มีรายได้จากรีสอร์ทก็ได้รายได้จากปลา <laughs> ได้ขายปลาได้ขายปลามเนาะ
ได้ฟาร์มได้ได้อยู่ได้กับฟาร์ม ขายฟาร์มที่อาหารปลา
อืม
ขายปลามาก็วนเวียนกันซื้อปุ๋ย
ขายปลาซื้ออาหารปลาให้มันกิน
<laughs> วนอย่างนี้
เราก็ได้กินมันด้วย
จ้ากิน ที่ลูกๆหลานๆมานี่โดยมาก อยู่สองคนตายายไม่ค่อยซื้อกับข้าว ตัวสองตัวคุณอยู่ได้แล้ว
ของผมปล่อยไว้ที่สวนพวกขโมยมัด เจ้าของอยู่นี่เนาะ
จ้า
ไปดูอีกทีปลาเงียบเนี่ยสามีปลาเลยเขาขโมยหมดเลย
อ๋อ
ไม่เป็นไรแบ่งกันกินไปครับแม่ไม่เป็นไร
อืม
ทำไงได้เราไม่ได้อยู่เฝ้าเนาะ
จ้า โอ้ยืนมอง
ถ้าแม่จะเอาเพิ่มเอาแห่มาเนี่ยเขาหว่านแห่ไปหมดเลย สองโคมแค่พอ โคมเดียวก็พอแล้วเยอะขนาดนั้น
ฮะ
ฉันซื้อมาให้แล้ว ใช้ไปหน่อยหนึ่ง ยายจะให้ไว้ตรงไหนจ๊ะ ขอจากลาแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ช่วยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณมากครับ
คนเมื่อกี้อะ
พี่ยูทูบเบอร์ครับ